สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ มณีรัตน์ แย้มนุชนะคะ เป็นเกษตรกรชาวสวนมะม่วงนะคะ อยู่ที่ ตำบลไร่อ้อย อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็เคยได้รับรางวัลนะคะ เป็นเกษตรกรดีเด่น สาขาพืชสวนระดับจังหวัดนะคะ แล้วก็เป็นเกษตรกรดีเด่น ของมูลนิธิโครงการสำนึกรักบ้านเกิดนะคะ ได้รับรางวัลปี สองห้าหกสาม นะคะ ที่ผ่านมา ค่ะ ปัจจุบันทำสวนประมาณ ห้าสิบ ไร่นะคะ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นมะม่วงทั้งหมดนะคะ และมะม่วงสายพันธุ์หลักที่ที่ปลูกในสวน จะเป็นน้ำดอกไม้สีทองนะคะ รองลงมาก็จะเป็น มะม่วงทองดำนะคะ เป็นมะม่วงโบราณ แล้วก็ มีมะม่วงที่เป็นมะม่วงทานดิบก็หลากหลายสายพันธุ์ เช่น ฟ้าลั่น น้ำดอกไม้มันนะคะ แล้วก็มีโชคโชคอนันต์ด้วย มีจินหงนะคะ เป็นมะม่วง สายพันธุ์ไต้หวันนะคะ แล้วก็ ปัจจุบันก็ ขายผลสดอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นจากการที่อยากจะพัฒนาการผลิตของเราอะค่ะ ให้มีคุณภาพ พยายามหาข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะจะได้นำผลผลิตของเราเนี่ยไปตลาดบนได้นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือการทำมาตรฐาน จี เอ พี นะคะ เพิ่งได้มาตรฐาน จี เอ พี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอได้ใบมาตรฐาน จี เอ พี แล้ว เพิ่งก็สามารถเอาสินค้าไปไปตลาดบนได้ เพราะเรามีใบใบการันตีและจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ บวกกับช่วงนั้นก็เจ้าที่เกษตรอำเภอประจำตำบลของเรานะคะ ก็เข้ามาจากกรมส่งเสริมการเกษตรก็เข้ามา ให้ความรู้แล้วก็ ผลักดันให้เกิดการเป็นกลุ่มขึ้นมา ตอนนั้นก็ได้รวมกลุ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มมะม่วงคุณภาพพิชัยนะคะ รวมกลุ่มเพื่อที่เราจะพัฒนากลุ่มให้ผลิต สินค้าเกษตรของเราโดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยให้มีคุณภาพ แล้วก็รวมกลุ่มเพื่อที่จะได้หาตลาดที่เป็นตลาดบนก็คือตลาดส่งออกนั่นเอง ทีนี้เนี่ยพอหลังจากการรวมกลุ่มวิสาหกิจเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็เกิดการเป็นรวมกลุ่มมะม่วงแปลงใหญ่ขึ้นมานะคะ ซึ่งสมาชิกของกลุ่มแปลงใหญ่ของเราเนี่ยมีประมาณ สามสิบ กว่ารายนะคะ แล้วก็เนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณ สามร้อย ไร่ได้นะคะ แต่ แต่ส่วนใหญ่ละจะเป็นมะม่วงโชคอนันต์นะคะซะมากกว่า มะม่วงน้ำดอกไม้จะมีอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบไร่นะคะ ปัจจุบันค่ะ ตอนนี้กลุ่มของเราก็ พร้อมที่จะพัฒนาในกระบวนการผลิต หลายๆด้าน แล้วก็ มีองค์ความรู้เข้ามาช่วยในหลายๆด้านแล้วนะคะ แล้วก็ตลาดก็มีรองรับพร้อมแล้ว แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ยังมีอุปสรรคที่เรายังเจออยู่นะคะ เพราะว่าการผลิตมะม่วงคุณภาพช่วงที่เกิดปัญหาบ่อยที่สุดก็คือช่วงหน้าฝน ดังนั้น เท่าที่เราเรียนรู้จากคนที่ทำจริงแล้วเขาทำได้เนี่ยว่าเขาทำยังไงให้ได้มะม่วงคุณภาพเกรด เอ ช่วงที่เป็นช่วงฤดูฝนหนัก เท่าที่เพิ่งทราบมาคือการใช้ตัวยาค่ะ ตัวยาสำคัญมาก เกษตรกรเมื่อก่อนไม่มีความรู้เรื่องการใช้ยา การใช้ยาเนี่ยจะต้องใช้แบบ สองตัวบวก แต่จะไม่ใช้เป็นสองตัวแบบสองตัวบวกแบบแบบที่ร้านค้าเขาเซตไว้ให้เรานะคะ เราจะต้องมีองค์ความรู้ของเราเองอะว่าช่วงนี้ฝนตกลักษณะแบบนี้เราควรใช้ตัวนี้กับตัวนี้ผสมกันนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นองค์ความรู้ใหม่เลย แล้วเพิ่งก็ทำ นำความรู้เนี่ยมาให้กับสมาชิกแล้ว แล้วก็คิดว่านะคะ ผลผลิตล็อตต่อไปที่เรากำลังทำนอกฤดูรุ่นนี้กันอยู่เนี่ย มันน่าจะดีขึ้น
จากการระดม สภาพปัญหา ของเกษตรกรก็ได้ว่าเกษตรกรของตำบลนี้ที่จะพัฒนาเป็นอาชีพเนี่ย เขามีปัญหาในเรื่องของการกระบวนการผลิตนะครับ ซึ่งในแผนเนี่ยเราก็ มีเกษตรกรเป้าหมายอยู่ที่สามสิบรายนะครับ ซึ่ง ก็ที่ประชุมก็ได้เลือกนะครับ โดยใช้เป็นกลุ่มของมะม่วง ซึ่งจากปัญหาขั้นต้นที่ ที่เขามีก็คือเขาจะมีปัญหาในรูปของ กระบวนการผลิตนะครับ การตรวจค่าดินนะครับ ที่เป็นในเรื่องของต้นทุนนะครับ ภาเกษตรกรก็เลยมีมติเห็นชอบนะครับ ที่จะดำเนินการในรูปของการให้ความรู้ในเรื่องของการเก็บตัวอย่างดินตรวจวัดค่าดินนะครับ เพื่อจะเป็นการลดต้นทุนนะครับ ให้เกษตรกร ซึ่งเป็นการพัฒนาอาชีพในเรื่องของตั้งแต่กระบวนการผลิตเลยนะครับ ก็เลยทำให้ น่าจะเป็นเหมาะสมในเรื่องของการพัฒนาเกษตรกรรมของในพื้นที่อย่างอย่างดีนะครับ โดยเราต้องมุ่งเน้นในการพัฒนาในการเพิ่มประสิทธิภาพในการกระบวนการผลิตนะครับ ซึ่งเน้นเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมให้เป็นเกษตรมูลค่าสูงนะครับ แล้วก็ยกระดับในเรื่องของการบริหารจัดการในด้านการตลาด ในเรื่องของเกษตร ดิจิทัลนะครับ ที่มีส่วนสำคัญในเรื่องของการควบคุมกระบวนการผลิตนะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลให้ ผลผลิตนะครับ มีมาตรฐานนะครับ ซึ่งจะเป็นที่ต้องการของตลาดทำให้เกษตรกรเนี่ย สามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับ ซึ่งการดำเนินงานในครั้งนี้ก็ได้ได้ความร่วมมือครับ ได้รับความร่วมมือจากคณะเกษตรศาสตร์นะครับ ทางจากทีม คณาจารย์ในเป็นวิทยากรในการบรรยายในเรื่องของการเก็บตัวอย่างดิน ในรูปของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ให้มีมาตรฐานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางคณาจารย์ แล้วก็ ของคณะเกษตรนะครับ มีในส่วนของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับ ที่ก็ได้สนับสนุนในรูปของการช่องทางในเรื่องของการจัดจำหน่ายในเรื่องของตลาดบนตลาดที่มันจะส่งเสริมในเรื่องของตลาดให้เขาครบวงจรนี่แหละครับ แล้วก็อีกหนึ่งหน่วยงานก็คือสำนักงานสถิติจังหวัดนะครับ อันนี้เขาก็จะเป็นในส่วนของ ในรูปของการใช้เทคโนโลยีเรื่องของแอปพลิเคชัน ในการ ศึกษาในการ หาสภาพสิ่งต่างๆนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันที่เกษตรกรจะได้รับทราบว่าเราควรจะใช้เทคโนโลยีตัวนี้เพื่อที่จะควบคุมในรูปของการแปลงนะครับ เพื่อให้มันมีคุณภาพที่สุดนะครับ
ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้สมาชิกของผึ้งนะคะ กระบวนการผลิตมะม่วงของเราเนี่ย มีหลายขั้นตอนมากนะคะ เท่าที่เพิ่งทราบมาเนี่ยคือยัง ยังทำผิดผิดผิดกันอยู่นะคะ แต่อย่างเช่นนะคะ จริงๆแล้วการยกตัวอย่างการผสมยาฉีดให้กับต้นพืชนะคะ หรือไม้ผลทุกชนิดเลยเนี่ย มันควรจะต้องมีการปรับสภาพน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้ตัวยาเข้ากับน้ำได้ดี แล้วเวลาไปฉีดพ่นมันก็จะเกิดประสิทธิภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่แบบสมาชิกนะคะ ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะคะ แต่พอหลังจากอบรมไปนะคะ โดยทางทีมสภาเกษตรร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะ เข้ามาให้ความรู้กับกลุ่มของเรานะคะ ทำให้สมาชิก มีความรู้ มีองค์ความรู้ที่จะนำไปปรับเปลี่ยนในกระบวนการผลิตของตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะผลิตมะม่วงให้ได้คุณภาพนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นจุด อยากบอกว่าเป็น เป็นประโยชน์มากๆจริงๆ เพราะว่ามันตรงจุดตรงประเด็นที่สมาชิกเรานะคะ เพราะว่าสมาชิกของผึ้งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคนสูงวัยนะคะ แล้วก็เขาก็จะทำอะไรมาแบบเดิมๆนะคะ องค์ความรู้ก็จะเป็นองค์ความรู้เดิม แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว สภาพอากาศสภาพน้ำก็เปลี่ยน เมื่อก่อนใช้น้ำฝนฉีดยาได้ ซึ่งดีมากเลย แต่ปัจจุบันนี้มันทำไม่ได้แล้ว มันจะต้องมีการมาปรับสภาพน้ำ ให้น้ำมีเป็นความเป็นกลางนะคะ เพื่อที่จะผสมตัวยา แล้วฉีดพ่นถึงจะเห็นผล อันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆที่ ที่จริงๆเป็นประโยชน์มาก เลยอยากบอกว่าเป็น เป็นความรู้ที่ดี แล้วก็ขอบคุณทางทีมงานสภาเกษตร แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ด้วยที่มามอบความรู้ตรงนี้ให้กับ สมาชิกของเรานะคะ ไม่ใช่คือทุกอย่างเลยค่ะ กระบวนการความรู้ทุกอย่างที่ทางภาครัฐเอามาให้เราเนี่ยเป็นประโยชน์มากค่ะ